สวัสดีค่ะ ก็พบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ หลังจากการล่มสลายของแบงก์ในสหรัฐไปนะคะ ทำให้ทางรัฐบาลเขาจำเป็นต้องเข้าแทรกแซง เพื่อเป็นการรักษาความเชื่อมั่นของประชาชนนะคะ ตอนนี้รัฐมนตรีคลังเจเน็ต เยเลนเขาก็ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้อีกนะคะ โดยเขาบอกว่ากฎระเบียบของทางธนาคาร การควบคุมหรือว่าการกำกับดูแลเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงใหม่ จะได้เป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะคะ ว่ากฎเหล่านี้สามารถป้องกันความเสี่ยงในระบบที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ โดยในรายละเอียดนะคะ เธออยากให้มีการกำกับดูแลภาคธนาคารเงา หรือว่าธุรกิจการเงินที่ไม่ได้จดทะเบียนนะคะในรูปแบบธนาคาร ก็คือให้มีความเข้มงวดมากขึ้นนะคะ รวมถึงควรมีการทบทวนข้อกำหนดด้านเงินทุนที่มีการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันสิบแปด อีกครั้งด้วยค่ะ คือเรื่องของเงินทุนเนี่ยในปี สองพันสิบแปด มันเป็นยุคของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ เขาได้ลงนามในกฎหมายที่เป็นการผ่อนปรนกฎระเบียบด้านการธนาคารนะคะ โดยเฉพาะสำหรับธนาคารขนาดเล็กและก็ขนาดกลางที่มีสินทรัพย์ต่ำกว่า สองจุดห้าศูนย์ แสนล้านดอลลาร์ค่ะ ก็คือช่วงที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ย ฝ่ายบริหารของทรัมป์เขาตัดงบประมาณ ซึ่งจะมีทั้งส่วนของสำนักงานวิจัยการเงิน โอ เอฟ อาร์ แล้วก็ส่วนของหน่วยงานในการกำกับดูแลเสถียรภาพทางการเงิน เอฟ เอส โอ ซี ลงด้วย อย่างของสำนักงานวิจัยการเงิน โอ เอฟ อาร์ นะคะ มีตัดงบประมาณแล้วก็พนักงานออก ซึ่งหน่วยงานนี้จริงๆก็เป็นหน่วยงานอิสระนะคะ ที่วิเคราะห์แนวโน้มตลาด เพื่อที่จะระบุความเสี่ยงทางการเงินสำหรับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลัง โดยที่ทรัมป์เขาก็ลดงบลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ย มีจำนวนพนักงานของ โอ เอฟ อาร์ เนี่ยลดลงเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ จากกว่า สองร้อย คนเนี่ย เหลือแค่ หนึ่งร้อยเจ็ด คน ส่วนงบของ เอฟ เอส โอ ซี นะคะ หน่วยงานในการกำกับดูแลเสถียรภาพการเงินของรัฐบาลกลางสหรัฐ ทรัมป์ก็ตัดลดงบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ลดพนักงานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่มีอยู่ประจำ สามสิบหก คนเนี่ย เหลือเพียง สิบแปด คนเท่านั้น ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เยเลนเนี่ยเขาออกมาพูดถึงความหละหลวมของภาคธนาคารนะคะ เธอเลยต้องการจะเปลี่ยนแปลงกฎใหม่ ซึ่งเธอบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นผลทำให้แบงก์พาณิชย์ สาม แห่งในสหรัฐเกิดการล่มสลายไปจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ภาคธนาคารเท่านั้น แต่เธอก็ยังรวมหมายถึงกฎระเบียบสำหรับกองทุนตลาดเงิน กองทุน hedge fund แล้วก็คริปโตเคอเรนซีด้วยนะคะ ซึ่งเธอก็เรียกร้องให้มีการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล แล้วก็สกุลเงินดิจิทัลมากขึ้น จริงๆก่อนหน้านี้คณะบริหารของฝ่ายประธานาธิบดีโจไบเดนเขาก็เพิ่งมีการออกมาผลักดันเหมือนกันนะคะ คือไบเดนเขาบอกว่าเขาต้องการให้หน่วยงานกำกับดูแลภาคธนาคารเนี่ยใช้กฎระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้นกับธนาคารขนาดกลาง ก็คือจะเป็นการกำหนดให้แบงค์ที่มีสินทรัพย์ หนึ่งถึงสองจุดห้าศูนย์ แสนล้านดอลลาร์นะคะ เพิ่มการถือครองสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง แล้วก็เพิ่มเงินทุน เข้ารับการทดสอบภาวะวิกฤตนะคะ แล้วก็เปิดเผยแผนการ ซึ่งทั้งนี้มันจะเป็นการระบุรายละเอียดด้วยนะคะ ว่าธนาคารเนี่ยจะปิดกิจการได้อย่างไรถ้าหากจำเป็น แล้วก็เขาต้องการให้มีผลบังคับใช้นะคะโดยไม่ต้องผ่านการสนับสนุนจากสภาคองเกรสด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของฝ่ายบริหารกับเจเน็ต เยเลนนะคะส่วนเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้ก็ทรัมป์กลายเป็นอดีตประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐนะคะที่ถูกดำเนินคดีอาญา สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะมีคำสั่งฟ้องทรัมป์ในคดีจ่ายเงินปิดปากดาราหนังผู้ใหญ่นะคะเพื่อที่ว่าจะไม่ให้เธอพูดเรื่องชู้สาวกับทรัมป์เขาแล้วก็เข้าข่ายการใช้จ่ายเงินรณรงค์หาเสียงอย่างผิดกฎหมายในศึกเลือกตั้งค่ะคือทนายของทรัมป์เนี่ยมีการเอาเงินไปจ่ายให้ราวๆ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ตอนที่หาเสียงเลือกตั้งหรือว่าไม่ถึงสองสัปดาห์นะคะก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ทรัมป์เขาลงชิงตำแหน่งปี สองพันสิบหก ค่ะแต่ว่ารายละเอียดคำฟ้องตอนนี้เขายังไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณะนะคะมีแต่ที่มาจากอดีตทนายความของทรัมป์นะคะที่เขาเป็นคนเปิดเผย เขาชื่อว่าไมเคิลโคเฮนนะคะเขาถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำนิวยอร์กเนี่ยเป็นเวลาสามปีแล้วก็เขาสารภาพผิดในคดีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีเรื่องของการฉ้อโกงเงินการหลีกเลี่ยงภาษีหรือว่าการให้การเท็จต่อสภาคองเกรสนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องนี้ละค่ะที่โคเฮนเนี่ยเอาเงินไปจ่ายให้กับคาเรนแมคโดแกรนนะคะอดีตนางแบบนิตยสารเพลย์บอยกับสตอร์เมเดเนียนนะคะดาราหนังผู้ใหญ่ ที่เป็นข่าวตอนนี้นะคะเพื่อจะได้เป็นการปิดปากเรื่องชู้สาวอย่างที่บอกไปค่ะ ก็ทางอัยการแขวงแมนฮัตตันเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าเขาได้ติดต่อกับทนายของทรัมป์แล้วนะคะตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานนี้เพื่อที่ว่าจะให้ทรัมป์เนี่ยมามอบตัวส่วนข่าวของ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยบอกว่าทรัมป์อาจจะเจอข้อหามากกว่าสามสิบกระทงนะคะซึ่งก็เชื่อมโยงกับการฉ้อฉลทางธุรกิจของเขาด้วยค่ะส่วนทรัมป์เองนะคะเขาก็ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะแล้วก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีความผิดในเรื่องนี้แล้วก็อ้างว่าอันเนี้ยมันเป็นความพยายามโจมตีจากทางการเมืองนะคะโดยเขาก็ร้องขอให้ผู้สนับสนุนเนี่ยช่วยโอนเงินนะคะเพื่อเป็นการช่วยเขาสู้คดีต่อไปด้วยค่ะแล้วก็ตอนนี้ทรัมป์ก็อยู่ฟลอริดานะคะซึ่งก็มีข่าวของทาง ซี บี เอส เนี่ยก็บอกว่าทรัมป์อาจจะบินไปนิวยอร์กวันจันทร์แล้วก็ถูกคุมขังในศาลวันอังคารแล้วก็คาดว่าทรัมป์จะมีโอกาสที่จะถูกพิมพ์ลายนิ้วมือกับถ่ายภาพในฐานะผู้ต้องหา ก็จะเหมือนกับคดีอาญาอื่นๆนะคะในตามปกติ อันนี้ก็คือตามข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่สองของทรัมป์เนี่ย เขาก็ลงได้อยู่นะคะไม่ได้ผิดกฎอะไรเพียงแต่ว่าโอกาสชนะเนี่ยมันอาจจะยากขึ้น แล้วก็มีสมาชิกของพรรครีพับลิกันประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเขาเรียกร้องให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถอนตัวออกจากการเลือกตั้งรอบนี้หากว่าเขาถูกตั้งข้อหาในคดีนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทรัมป์คร่าวๆนะคะโอเคค่ะคราวนี้มาต่อที่เรื่องของภาพรวมของหุ้นเห็นว่าหุ้นธนาคารในภูมิภาคของสหรัฐก็ร่วงไปเมื่อวันพฤหัสเมื่อวานนี้นะคะส่วนช่วงต้นของวันนี้วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยหุ้นส่วนใหญ่ก็มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวโดยที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุด สองเปอร์เซ็นต์ ส่วน NASDAQ เนี่ยก็ปรับตัวลงนิดหน่อยแล้วก็ดาวโจนส์เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีก็ลดลงนะคะ อยู่ที่ สามจุดห้าสองแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนของพันธบัตรรัฐบาลอายุ สอง ปีเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็วันนี้มีตัวเลขล่าสุดเป็นตัวเลข PCE นะคะ ซึ่งจะเป็นราคาค่าใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล ค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าหรือว่าการบริการภายในประเทศค่ะ ล่าสุดของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ PCE ทั่วไปรวมหมวดอาหารและพลังงานนะคะ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าคาด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชะลอตัวลงจากระดับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคม ส่วน PCE ทั่วไปนะคะ เพิ่มขึ้นมา ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าคาดที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชะลอตัวลงจากระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมค่ะ หากว่าไม่รวมหมวดอาหารและพลังงานนะคะ PCE พื้นฐานนะคะ ก็จะขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าคาดที่ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ชะลอตัวลงจากระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคม หากเทียบเป็นรายปีก็เพิ่มขึ้นมา สี่จุดหก นะคะ แล้วก็ต่ำกว่าที่คาดไว้ค่ะ ภาพรวมก็คือรายปีเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้น รายเดือนอาจจะชะลอตัวลงนะคะ แต่ว่าภาพใหญ่ก็คือตัวเลขนี้ก็ยังสูงกว่าเป้าหมายที่เฟดเขาวางไว้อยู่ดีนะคะ ที่ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับไส้ในเนี่ยโดยรวมนะคะ ก็คือต้นทุนสินค้าบริการราคาอาหารหรือว่าราคาพลังงานลดลงหมดทุกตัว ส่วนการใช้จ่ายผู้บริโภคเนี่ยส่วนที่มีการลดลงก็คือส่วนใหญ่มาจากพวกรถยนต์ ชิ้นส่วนรถยนต์หรือว่าการรับประทานอาหารนอกบ้านนะคะ แล้วก็เครื่องแต่งกาย สำหรับส่วนที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นพลังงานนะคะ เรื่องของน้ำมัน เพิ่มขึ้นมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามมาด้วยบริการการขนส่งที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการบริการเนี่ยมีการขยายตัวนะคะ การดูแลสุขภาพ การศึกษา แรงงานค่าจ้างที่พุ่งสูงขึ้น ก็มีผลทำให้ค่าบริการการดูแลส่วนบุคคลเนี่ยเพิ่มขึ้น ค่าบริการอาหารหรือว่าการบริการสันทนาการก็เพิ่มขึ้นหมดค่ะ ก็เรียกว่าภาพการใช้จ่ายของผู้บริโภคเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางมากกว่านะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของรายได้ของครัวเรือนก็เพิ่มขึ้น เงินออมส่วนใหญ่ที่เป็นเงินออมส่วนบุคคลของชาวอเมริกันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจาก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สูงสุดในรอบปีค่ะ ก็จะคิดเป็นมูลค่า เก้าร้อยสิบห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สรุปคร่าวๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่เป็นข่าวดีบ้างนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะอยู่ในทิศทางขาลง เงินเฟ้อสหรัฐก็เหมือนจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะ แต่ว่าความวุ่นวายในภาคของธนาคารของสหรัฐเนี่ยก็ยังคงส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคไปค่ะ คือในวันนี้มันมีผลสำรวจของมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะ เขาระบุถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของเดือนมีนาคมนะคะ คือเขาบอกว่าร่วงลงสู่ระดับ หกสิบสองจุดศูนย์ จากเดือนก่อนหน้า ที่ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์ ค่ะ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าคาดที่ หกสิบสามจุดสอง นะคะ จากรายงานการสำรวจเนี่ยเขาก็ยังระบุเพิ่มเติมว่าผู้บริโภคเขามีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่าเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งปีข้างหน้า แล้วก็ต่ำกว่าระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะในการสำรวจเดือนที่แล้วค่ะ ส่วนในอีกห้าปีข้างหน้าก็คาดกันว่าจะแตะระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากการสำรวจในเดือนที่แล้วเช่นเดียวกัน ก็คืออาจจะหมายความว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะเจอกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยอยู่ในอนาคตนะคะ ความเสี่ยงเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ ความเชื่อมั่นเขาก็เลยลดลง ส่วนทางพรรคการเมืองเนี่ยรวมๆแล้วคือ ริพับลิกันเขาก็บอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมันแย่อยู่ ส่วนเดโมแครตเนี่ยเขาก็บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังโอเค อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะ แล้วก็ในภาคอสังหาของสหรัฐเนี่ยอัตราการจำนองก็ลดลงต่ำสุดในรอบหกสัปดาห์แล้วนะคะ เงินกู้สามสิบปีเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างพวกราคาบ้านทั่วไปจาก ยี่สิบ เมืองที่เป็นอันดับแรกนะคะ โดยที่ราคาของทุกเมืองเนี่ยมีราคาลดลงแล้ว สิ้นสุดเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งก็เป็นการลดติดต่อกันมาเป็นเดือนที่เจ็ด อย่างเช่นแถวแถบซานฟรานซิสโกลดลงไป เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซีแอตเทิลลดลงไป ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซานดิเอโกลดลงไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอร์ตแลนด์ลดลงไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คราวนี้มาดูที่ราคาค่าเช่าบ้านบ้างนะคะ คือราคาค่าเช่าบ้านเนี่ยมันยังพุ่งสูงขึ้น เนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ราคาบ้านมันก็พุ่งสูงอย่างที่เราทราบกัน การขอกู้อะไรมันก็แพงนะคะ ทำให้คนเนี่ยหันจากการซื้อบ้านใหม่เนี่ยไปเช่าบ้านแทน ซึ่งราคาค่าเช่าเนี่ยมันถูกนับรวมอยู่ในเงินเฟ้อของสหรัฐด้วย โดยรวมเนี่ยเมื่อเทียบเป็นรายปีก็สูงถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าค่าเช่าเนี่ยมันแซงหน้าเงินเฟ้อมานานแล้ว แต่ว่าจากที่ราคาเช่ามันสูงขึ้นเนี่ยก็มาจากที่คนหันไปเช่าแทนซื้อนะคะ แล้วก็จุดเนี้ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยก็กดไม่ลงสักทีค่ะ อย่างถ้านับตั้งแต่เดือนมกราถึงกุมภาพันธ์เนี่ยค่าเช่าพุ่งสูงขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็จะตามรายงานของ Zillow นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังระบุว่าราคาเช่าทั่วไปตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับราคาเดียวกันในปีที่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าเราจะคาดหวังว่าราคาค่าเช่าเนี่ยมันจะลดลงในเร็ววันนี้หรือไม่ คือตามข่าวบอกว่าก็ไม่ควรคาดหวังมากนักนะคะ เนื่องจากว่าเงินเฟ้อมันอาจจะชะลอตัวก็จริง แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็ยังพุ่งสูงอยู่ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาก็คาดการณ์กันว่าค่าเช่าส่วนใหญ่ก็จะเพิ่มขึ้นจนถึงสิ้นปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ตามหัวเมืองใหญ่ๆนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เราไปต่อเรื่องคร่าวๆของค่าเงินดอลลาร์นะคะ คือเชอรี่เช็คช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ คือเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อย สองจุดห้าเจ็ด จุด แต่ถ้าเทียบแบบทั้งเดือนมีนาคมเลยเนี่ย ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลง สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับกลุ่มสกุลเงินหลักอื่นๆนะคะ แล้วก็นักวิเคราะห์เนี่ยก็ยังออกมาบอกว่ามันมีแนวโน้มมากขึ้นด้วยที่เงินดอลลาร์เนี่ยจะเป็นขาลงในอนาคต ส่วนเงินบาทไทยวันนี้ก็แลกได้ สามสิบสี่จุดหนึ่งห้า บาทต่อดอลลาร์นะคะ เงินบาทก็ผันผวนไป โดยที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยก็ตามทิศทางของเงินหยวนค่ะ เขาบอกว่ามันมาจากหลังจากที่ตัวเลขกำไรภาคอุตสาหกรรมของเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ของจีนเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาด แล้วก็แบงก์กสิกรไทยเขาก็มองกรอบค่าเงินบาทนะคะอยู่ที่ สามสิบสามจุดแปดศูนย์ ถึง สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการคาดการณ์ของสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนราคาทองก็ลดลงไป ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้าจุดสามเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ แล้วก็ทองคำไทยเนี่ย ทองคำแท่งขายออก สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ทองรูปพรรณเนี่ยขายออก สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ นักวิเคราะห์อาวุโสด้านสินค้าโภคภัณฑ์ของ เอช ดี เอฟ ซี เขาก็เชื่อว่าทองคำเนี่ยก็น่าจะยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคะโดยรวม โอเคค่ะ ก็เป็นข่าวที่เชอรี่มาฝากวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม แล้วก็ความคิดเห็นจากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ